สวัสดีครับผมปอกับแล้วครับช่องสมบัติชนะชาแนลครับผม วันนี้พามาเบิง ตั๊กแตนครับตั๊กแตนที่ผมเพาะไว้มัน เป็นยังไงครับอัปเดต ว่ามันใหญ่ส่ำไหนแล้วเนาะครับเนาะมันใหญ่ส่ำใดมันเป็นยังไง มันพ่อ นั่นไป พออยู่พ่อนั่นไปนะครับเนาะไปเบิ่งเลยครับว่ามันเป็นยังไงครับ ครับ นี่คือ อ่า คอกตั๊กแตนนะครับเนาะ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ มีสามบ่อครับมีสามคอกครับ มีสามคอก คอกหนึ่งคอกนี้บ่หลายปานใด นี่คอกสอง คอกสองบ่หลายปานใดครับแต่ว่าใหญ่แล้วครับ นี่คอกสามครับผม นี่ เดี๋ยวขอเบิ่งคอกสามเลยครับว่ามันอาการอัปเดตเอ่อ สถานการณ์สถานภาพ ตัวใหญ่ส่ำใดแล้ว นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ นี่คือตั๊กแตนที่ผมเลี้ยงไว้นะครับเนาะ ครับ กำลังกินหญ้านะครับโอ้ยเห็นไหมครับ กำลังกินหญ้าครับผมเอาหญ้าเข้าให้ครับนี่ ผมเพิ่งเอาหญ้าเข้าให้เนาะ เห็นไหมครับ ผมเพิ่งเอาหญ้าเข้าให้พุ่นนะ กำลังจับคู่แล้วครับกำลังเริ่มจับคู่ จับคู่ วางไข่ จับคู่ครับกำลังเริ่มจับคู่ครับโอ้ยมึงนี่ ดีเลยนะครับ นี่ ครับตัวสีทองทองก็มีนะครับเห็นไหมตั๊กแตนสีทอง ตัวนี้เป็นพอพันธุ์มั้งนี่ กำลังกินหญ้าครับ กำลังกินหญ้าเลยแย่งกันกินหญ้านะผมเพิ่งเอาหญ้าเขาให้เนาะ ตั้งแต่เป็นใบป่วยนะครับการกล้วยที่การกล้วยที่ผมเอาให้นะครับ มันเป็นอันนั้น นี่ครับ คนเลี้ยงตั๊กแตน คนเลี้ยงตั๊กแตนก็อยู่ได้กินน้ำตั๊กแตนละ ตัวนี้ก็กำลังกินหญ้าครับ นะครับสาบหลับ ต้องกินหญ้า สับหลายด้วยผม นี่นะครับ โอ้เยอะแยะมากมาย ตั๊กแตนอยู่นี่ก็ สิได้ห้องเอาไข่แล้วครับ ตั๊กแตนห้องเอาไข่ ตั๊กแตนปาตังกาครับปาตังกาเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งเนาะ สัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่คนนิยม เลี้ยง แต่สมัย ปีสองปีขึ้นหลังนี่โอ้เป็นสัตว์ที่ สัตว์ยอดฮิตแล้วครับ เฮียนใดบ่มีก็ถือว่าขี้ไล่ เฮียนใดบ่มีตั๊กแตนมันครับเป็นบ่โอ้ย หยาบหยาบเลยครับผม นะ กำลังหยาดกันกินหญ้าครับ กำลังแย่งกันกินหญ้าตอนนี้ก็ มีเริ่มมีปีกเริ่มบินได้นี่ก็ระวังเนี่ยครับเปิดแห้งกับอะไร นั่นนะบินลงมา ถ้าเปิดแห้งก็บินมาหาคนบินออกครับ บ่ย่านคนเลย บ่ย่านคนบ่ย่านหยังเลย ครับบ่หูหนึ่งใช่ละ ครับ ครับกำลังจับกูอยู่ครับ จับกับคูฟอร์มไข่ โอ้นะโอ้ยตรงนี้ ผมก็สิเอากระบะทรายเข้าห้องนะครับอีกจักหน่อยนี่ คาดว่าจะ บ่เย็นนี่กับมื้ออื่น บ่เย็นนี่กับมื้ออื่นเนาะผมจะเอา กระบะทรายเข้าห้องไว้ จับคู่กินยาครับ ตัวผู้ ตัวผู้ก็เริ่มที่จับคู่บินเขาเสื่อง บินจับตัวแม่แล้ว นี่ครับตัวผู้ ตัวผู้สิตัวน้อยๆนะครับ กำลังเริ่มจับคู่จับหยังกินหญ้าครับ กินหญ้าจับคู่แล้วก็ใส่ไข่แล้วครับบัดที่นี่ จับคู่ไข่แล้วเห็นบ่ จับคู่ไข่แล้วผมก็จะเอากระบะทรายเข้ามาห้องครับ กระบะทรายเข้ามาห้อง กระบะทรายมาห้องให้มันไข่ เพื่อเฮาสิได้ขยายพันธุ์ต่อไปแล้วครับ เพื่อสิขยายพันธุ์ต่อไปเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไว้เนาะ เป็นการสืบพันธุ์ไว้ ถ้าเฮาบ่เอาห้องไข่ห้องหยังไว้ ต่อไปมันก็สิหมดอัน สิหมดแล้วครับหมดไปหมดไปซื่อๆเฮาก็สิบ่เหลือเด้อบัดนี้ บ่เหลือไว้ถ้าเลี้ยงบ่เหลือไว้ถ้าหยังนี่ครับบ่เหลือไว้ถ้าเลี้ยงไว้ถ้ากินถ้าเบิ่ง เฮาก็เฮ็ดเอาไว้เพื่อ อ่า เพื่อไปเลี้ยงนะครับเนาะเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินนี่แหละ บ่ได้เลี้ยงเป็นเศรษฐกิจปานใดดอก ก็เลี้ยงพอได้อยู่ได้กินก็เป็นอาหารเสริมอีกชนิดหนึ่งเป็นอาหารที่มีโปรตีน โปรตีนเยอะแยะมากมายตั๊กแตนตัวหนึ่งโปรตีนซ้ำเนื้อ เท่าใดผมก็เออจำบ่ได้คือกันเพิ่นเว้าเคยเว้าให้ฟังอยู่ ว่าตั๊กแตนหนึ่งตัวเท่ากับเนื้อจักมิลลิกรัมมิลลิขีดอิหยังเพิ่นว่าไปดอกนักวิชาการนักโภชนาการเพิ่นว่าเนาะ ผมก็บ่ฮู้นำเพิ่นผมก็จำบ่ได้ฮู้อยู่ดอกแต่ว่าจำบ่ได้ แต่เฮาก็เลี้ยงไว้ก็บางครั้งมันก็เฮาจะกินอาหาร เฮาก็ต้องกินแบบหลายๆอย่างครับหลายอย่างจำแต่บ่เป็นจำเจกินแต่แนวเดียว นะครับ โอ้ยเบิ่งนี่ป๊าดเบิ่งนี่นะ ยุบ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 ตั๊กแตนกินหญ้าครับผมเห็นบ่ครับ มึงดู ปัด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 นะ จับกูแล้วก็ตัวจับกูนี่คือสิบ่ได้กินหญ้านำหมู่ดอกเนาะ ตัวจับกูนี่บ่ได้กินดอก ตัวจับกูบ่ได้กินหญ้านำหมู่ดอก ตัวบ่จับตัวแม่สิได้กินอยู่ตัวเติตัวตัวเถิกนี่ตัวผู้สิบ่ได้กิน แย่งกันกินหญ้าซุมนี้คือบ่ลงไปกินหญ้านำหมู่ ซุมนี้ถึง เทิงๆนี่บ่ลงไปหาหมู่ นะครับโอ้ยเบิ่งนะครับ เยอะแยะมากมาย อิสระเตน มันจะมีหลายสายหลายหลายหลายสีด้วยครับหลายสี ตัวสีดำๆพันธุ์สีดำก็มี นี่เห็นบ่ตัวนี้เป็นพันธุ์สีดำๆ พันธุ์สีดำ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นพันธุ์สีทองบัดเห็นบ่นะครับพันธุ์สีทอง ออกจะเหลืองๆจะทองทอง นี่เอานี่ตัวนี้เบิ่งเลยนี่โอ้ยตั๊กแตนสีทอง นี่เลยให้เบิ่งเลยนี่โอ้เห็นบ่นี่ตัวสีทองครับ พันธุ์สีทองสิภาษี นั่น พันธุ์สีทองก็สิบ่ค่อยหลายส่วนมากสิมีแต่ตัวสีดำๆตัวสีทองน่าจะเป็นตัวเถิกตัวผู้ ตัวสีดำจะเป็นตัวเมียแต่ว่าตัวตัว ตัวเอ่อสีดำนี่หลายกว่าตัวสีทองแต่ว่า ตัวสีทองนี่ เป็นตัวผู้นะครับตัวผู้ตัวผู้ ตัวผู้ตัวเมียนี่เห็นบ่ จับกูกันเห็นบ่ครับตั๊กแตน ของครู ของครูที่เชื่องแล้ว นะครับ ของครูจะ จับกู เริ่มที่เสื่องเสียงแล้วครับเนาะโอ้ยนะครับ สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับผมวิถีชีวิต เกษตร ผสมผสาน ไม่ใช่เกษตรพอเพียงเป็นเกษตรผสมผสานครับผมเลี้ยงอันนั้นเลี้ยงอันนี้เลี้ยง ทุกอย่างครับผม ไผต้องการอยากเบิ่ง กะมาเบิ่งได้เลยครับเด้อที่สวนสุขใจ ไอดินครับผม ติดต่อ เบิ่งได้ตั๊กแตนกะมีให้ เบิ่งอยู่ เนาะ มีให้เบิ่งอยู่พุ่นนะปุ้ยกำลังสิจับไข่กำลังสิ จับคู่ เดี๋ยวผมก็สิเอากระบะทรายเข้าห้องไข่ครับ ห้องเอาไข่เพื่อสิขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเนาะเพื่อสิเป็นปล่อยมัน ห่างหายไปเพราะว่าคนก็เริ่มเซาเลี้ยงแล้ว ฟาร์ม น้อยๆฟาร์มนำหมู่บ้าน ก็สิบ่ค่อยมีแต่ว่าก็ฟาร์มใหญ่ก็เพิ่นน่าน่าจะมีอยู่ดอกฟาร์มใหญ่ๆฟาร์มแบบ เพิ่นเฮ็ดแบบ หลายเนาะเฮ็ดแบบส่งเฮ็ดแบบหยัง มันก็ยังเหลืออยู่ ผมก็เลี้ยงไว้พอได้เป็น อ่า ศึกษาพอได้ เป็นอาหารเสริม พอได้เป็น ไอ้อิหยังก็อาหารเสริม นั่นบ่ครับตัวตัวผู้ครับนี่เห็นบ่ โอ้ตัวนี้ตัวสีทองครับ ตัวสีทองเลยเห็นบ่ นี่ อือหือ ก็ถือว่าเด็ดอยู่ครับถือว่าเด็ดอยู่นี่ครับตัวสีทองเห็นบ่โอ้นี่ตัวสีทองเลยเห็นบ่ ตัวสีทองนะครับ ก็ถือว่าเด็ดได้การอยู่ครับถือว่าได้การได้หยังอยู่ กำลังกินหญ้าครับตรงนี้เอาลงหญ้าลงก็เดียวก็เริ่มสิ บางๆลงครับเริ่มสิเบาบางหญ้าเริ่มสิเบาบางลงแล้ว หญ้าเริ่มสิเบาบางลงแล้ว นะครับ นี่นะครับ เยอะแยะมากมายครับผม มีของเดียวนี่แหละเยอะแยะมากมาย เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องซับนี่นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องสมบัติชนะ ชาแนลครับผมเราจะมีคลิปที่มานำเสนอ มาอัปเดตการไข่นะครับน้องบั่นต่อไปเอาคลิปนี้ก็ฝากซับนี่ครับผมสวัสดีครับ